ตกแต่หมายเดิมๆมันน่าเบื่อนะครับวันนี้ผมพาทุกคนมาหมายที่ไม่ลับแต่ว่าไม่ค่อยจะมีคนมากันนะครับหมายนี้ผมขอตั้งชื่อว่าหมายประตูสู่สวรรค์ละกันความจริงก็คือขับรถผ่านไปผ่านมาหลายรอบนะครับไม่เคยคิดจะแวะเลยเพราะมันวังเวงเหลือเกินนะเอาง่ายๆก็คือไม่รู้ว่าจะไปตกที่ไหนแล้วก็เลยจำใจต้องมาหมายนี้นะครับวันนี้ผมหยิบกบยางจิ๋วมานะครับแล้วก็ยืนห่างๆฝั่งนิดนึงนะมาถึงก็ตีข้ามไปเลยนะครับให้ไปลงที่กอหญ้าแล้วก็ค่อยๆกรอมานะครับปลามันจะไม่ระแวงนะกบตัวนี้ผมตั้งใจไม่ใส่ใบหลิวนะครับเพราะว่าไม่อยากให้ปลาระแวงนะเน้นสร้าง action เองนะครับเรามาดูช็อตนี้นะครับมันกัดทันทีเลยจังหวะที่ผมส่งสายสองวินะครับแล้วก็วัดเต็มข้อเลยนะบอกเลยนะวัดทีวิญญาณแทบหลุดออกจากร่างหญ้าเยอะแบบนี้ต้องวัดแรงหน่อยงัดออกมานะครับเป็นปลาช่อนไซส์สวยเลยนะโอ้โหดูสิครับอย่างสวยเลยนะตัวนี้เปลี่ยนมามุมนี้บ้างนะครับมุมนี้ผมตีไปแค่ สี่ห้า ไม้นะแล้วจังหวะนี้นะครับมันกัดเลยนะครับ step เดิมครับส่งสายสองวิแล้วก็วัดกระชากวิญญาณเป็นไอช่อนป๊อกนะครับแทบสู่ขิดเลยนะไอตัวนี้วัดทีสะเทือนเมนนะครับหมายแตกก็เลยเปลี่ยนมาตีฟากนี้บ้างนะครับใช้ step เดิมนะครับตีเข้ากอหญ้าลากมาเบาๆนะแล้วก็ช็อตนี้ยังไงก็ไม่พลาดนะกะว่าจะวัดเบาๆบ้างนะครับแต่ก็ลอยมาเกือบโดนหน้าตัวเองนะตกไปสักพักนะครับก็ต้องเดินทางต่อนะแล้วมาเจอสะพานนี้คือแบบโอ้โหมันสวยจริงๆนะน้ำปิ่มๆแบบนี้นะครับก็ขอลองหน่อยละกันนะลงมานะครับตีเข้าไปนะแล้วก็ลากมาเหมือนเดิมนะเผื่อมาเก็บตกไอช่อนนะครับช็อตนี้นะครับมันมากัดตรงที่ริมผักบุ้งนะหลังจากนั้นผมก็วัดเต็มข้อเลยนะครับแรงไปหน่อยนะหัวมันไปกระแทกกับกำแพงด้านหลังผมนะครับและดูสภาพหน้ามันนะหน้ายู่เลยนะครับปากด้านล่าง พับเข้าไปข้างในเลยนะโอ้โหตัวนี้นะครับผมกะว่าจะไปทำศัลยกรรมให้มันนะแต่ก็ไม่ดีกว่านะครับผมต้องเดินทางอีกไกลนะครับคิดว่ามันน่าจะไม่รอดนะก็เลยมาให้น้องที่มาตกปลาแถวนี้นะครับ